เราเจ็บปวดตั้งแต่มีข่าวลือว่า สมัยนายวันนอร์ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยทำไมจะต้องขนพระพุทธรูปประจำกระทรวงมหาดไทย ออกจากกระทรวง ถ้านายวันนอร์เป็นมุสลิมที่ให้ความเคารพต่อคนส่วนใหญ่ที่นับถือพระพุทธศาสนา ให้ความเคารพต่อพระมหากษัตริย์ ที่นับถือพระพุทธศาสนา การมีพระพุทธรูปอยู่ในกระทรวงมหาดไทย มันไปหนักกับบานนายวันนอร์ตรงไหน มันไปสร้างความเดือดร้อน ให้นายวันนอร์ตรงไหนกระทรวงมหาดไทยนี่เป็นของนายวันนอร์ตั้งแต่เมื่อไหร่พ่อนายวันนอร์มาสร้างไว้เมื่อไหร่ พระท่านอยู่ของท่าน ไปยกออกมาทำไม มันหนักหัวนายวันนอร์เมื่อไหร่ทำไมจะต้องเดือดร้อนที่มีพระ อยู่ในกระทรวงมหาดไทย ถ้าสมมุติว่ามันอยู่ในห้องทำงานของรัฐมนตรี และคุณเป็นมุสลิม พระท่านไปตบหน้ามึงเหรอวันนอร์ ทำไมไม่หาฉากมากั้น ทำไมไม่ทำให้มันเป็นการ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ทำไมจะต้องมีภาพที่เจ้าหน้าที่อุ้มพระพุทธรูปออกจากกระทรวงมหาดไทยเมื่อไหร่ที่มุสลิมไปนั่งเป็นเจ้ากระทรวง มันเป็นสัญญาณยังไงครับทุกท่าน มันเป็นสัญญาณว่าเมื่อมุสลิมเป็นใหญ่พระพุทธศาสนาจะไม่มีที่อยู่ใช่ไหมครับ แสดงว่านายวันนอร์เนี่ยคิดยังไงกับพระพุทธศาสนาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วใช่ไหมครับเห็นไหมครับถอดรหัสดีๆพระท่านไม่ได้เดินไปไหนพระพุทธรูปก็วางอยู่กับที่แล้วเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองคู่กับกระทรวง ถ้ารักชาติศาสน์กษัตริย์จริงๆ ต้องการจะอยู่ด้วยกัน อย่างสันติสุข ทำไมจะต้องขนพระพุทธรูปออก พี่น้องลองคิดดู แล้วการที่นายวันนอร์เป็นผู้มีบารมีผู้มีอิทธิพลอยู่ในชายแดนใต้ ได้รับเลือกเป็นสสทุกสมัย เราเคยเห็นบทบาทนายวันนอร์ ที่สร้างความสัมพันธ์ระหว่างไทยพุทธกับมุสลิมในชายแดนใต้แบบโดดเด่น เคยเห็นไหมครับ?